เป็นเรื่องราวดีๆจากทางไทยเบฟครับวันนี้ นำเสนอตอนที่ชื่อว่า SX 2024 ครับ Better Living เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นครับไปรับชมกันเลยครับ
เติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน Better Living ความร่วมมือขององค์กรชั้นนำขนาดใหญ่ที่ดำเนินการเพื่อส่งเสริมด้านสิ่งแวดล้อมและสร้างระบบเศรษฐกิจหมุนเวียน Circular Economy ยกระดับคุณภาพชีวิตที่เกิดจากการพัฒนาอย่างยั่งยืน SX Sustainability Expo มหกรรมด้านความยั่งยืนที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน แนวคิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนไปตลอดจนกระบวนการผลิตในห่วงโซ่คุณค่า เพื่อให้บรรลุเป้าหมายการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นศูนย์หรือ Net Zero นำเสนอในแง่มุมที่น่าสนใจและใกล้ตัวภายใต้ 4 แกนหลัก การดูแลน้ำ แนวทางในการดูแลบริหารจัดการน้ำ การลดคาร์บอน หลากหลายมิติที่จะช่วยลดคาร์บอน พลังงานทางเลือกจากธรรมชาติ ความหลากหลายทางชีวภาพ สะท้อนผลลัพธ์ของความยั่งยืนจากนโยบายของหลายหน่วยงานและองค์กรชั้นนำ การจัดการของเสีย นวัตกรรมการบริหารจัดการขยะที่สามารถเพิ่มมูลค่า และแปรเปลี่ยนให้เป็นประโยชน์ในมิติต่างๆ มาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการลงมือทำอย่างจริงจังเพื่อโลกที่ยั่งยืน
Sustainability Expo SX 2024 กลับมาอีกครั้ง มหกรรมด้านความยั่งยืนที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน พบกับ 2 เวทีหลักกว่า 600 วิทยากร และช็อปชิมกินกู้โลกมากกว่า 400 ร้านค้า SX Food Festival เปิดพื้นที่สร้างสรรค์สำหรับเยาวชน ไปกับ SX Kids Zone ช็อปกระจายที่ SX Marketplace และ SX Department Store สมดุลที่ดีเพื่อโลกที่ดีกว่า พอเพียงยั่งยืนเพื่อโลก SX 2024 27 กันยายน ถึง 6 ตุลาคม ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เข้าชมฟรีแล้วพบกัน
บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน
ครับเรื่องของกระแสความยั่งยืนนะครับเป็นสิ่งที่อาจจะเกี่ยวพันกับทุกท่านนะครับซึ่งก็ตอนนี้เราเห็นดีแล้วฮะว่าโลกได้รับผลกระทบจากภาวะโลกร้อนที่เกิดจากการที่เราไม่ได้ดูแลสภาพแวดล้อมของโลกและการทำธุรกิจอย่างไม่ยั่งยืนครับเรื่องนี้สามารถไปศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่งาน SX 2024 ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับ